สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ โปรแกรมนัดต่อไปเป็นนัดสำคัญนะครับ เราจะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับย้ำอีกครั้งครับ เราจะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฟุตบอลคาราบาวคัพนะครับ มาเลเซียมาที่มาร์ติเนสชิปมาโอกาฟอร์หลุดมาจังหวะนี้โมเดิร์นยังรับไม่ได้ครับมาร์ติเนสโอ้โหหลุดมาจังหวะนี้แล้วบิลเลียมสกัดออกมาได้ครับอ้าวตัดมาครับเราได้ corner บ้างครับวิกเกอร์โยลิงหลุดมาทางซ้ายจังหวะนี้ยังไงครับพลิกกลับมาที่คิสไลครั้งหนึ่งมาที่โอโมเดิร์นทิ้งบอลมาทางวิลเลียมครับวิลเลียมยังได้อยู่กระชากขึ้นมาคนเดียวมาที่อาจารย์ไลกี้แทงมาให้จีโบเด้จีโบเด้มาให้คอลลิงทิ้งมาจังหวะนี้ไม่มีใครมงได้เอาบอลมาถึงคิสเซล่าครับแทงมาให้คอลลิงคอลลิงกระชากหลุดมามาที่จีโบสำหรับนะครับแมนยูตอนนี้นะครับคุมทีมโดยนะครับสเตฟานโนพิโอลี่นะครับ ก็เป็นกุนซือเก่าของเอซีมิลานนะครับมีกัปตันทีมคือคาซิมิโลนะครับนักเตะคนสำคัญคือจาแดนซอนโชนะครับมีดาวรุ่งคือ มิเชลนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ ก็ไม่ต้องพูดอะไรให้มันมากความครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็รู้ๆกันอยู่นะครับครับสเกลก็ส่งรายงานมานะครับว่านะครับมีความเป็นไปได้ที่นัดนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ก็รู้สึกว่าจะส่งสำรองกันลงทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ไล่จากหลังไปหน้านี่ก็คือ วิงแบ็คขวาเป็นวานบิสซาก้านะครับอ่าฝั่งซ้ายเป็นมาลาเซียนะครับตรงกลางเป็นจอห์นสันกับแม็กควายนะครับ มาร์ติเนสกับคุกนะครับเล่นเป็นกองกลางตัวตัดเกมนะครับ ปีกขวาเป็นแอนโทนีปีกซ้ายเป็นโอกาฟอร์นะครับ กองกลางตัวลูกเป็นเซอร์กี้นะครับมีศูนย์หน้าคือ คนนี้ครับแพทริกชีกนะครับ โอ้โหสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนลูกโมงนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับก็ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นตัวสำรองนะครับแต่ค่าพลังความสามารถต่างๆของเขากินขาดนักเตะในทีมเราไปเยอะนะครับรายงานสำคัญสำคัญที่ผมรู้สึกว่าอันตรายนะครับก็คือการคอร์สของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ มีการเปิดบอลจากริมเส้นที่บ่อยนะครับมีความแม่นยำในการเปิดบอลจากริมเส้นด้วยนะครับซึ่ง rate ตรงนี้มันก็น่ากลัวนะครับดังนั้นนะครับนัดนี้ผมก็เลยจัดแผนนี้มานะครับเป็นแผนเฉพาะกิจอีกแล้วนะครับคือ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ ก็ จะเล่นในสไตล์รอสวนกลับนะครับก็คือต้องรอสวนกลับอย่างเดียวทำไมถึงต้องเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับคือ ถ้าเราเล่นแผนรถบัสเนี่ยนะครับ มันเหมือนเรารับอย่างเดียวอะถ้าเราไปรับอย่างเดียวเนี่ยครับโอกาสที่เราจะยิงประตูมันไม่มีใช่ไหมครับยังไงยังไงฮะเราก็โดนเขายิงอยู่วันยังค่ำครับเพราะค่าพลังนักเตะเขามันห่างเราเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยทิ้งสามตัวผู้เล่นในแนวรุกเอาไว้นะฮะเป็นเหมือนการเตือนแมนยูว่าเอ้ยกูก็นะระวังกูด้วยนะมีอยู่สามตัวนะครับ ก็เพื่อที่จะให้ผู้เล่นของแมนยูเขาได้มาประกบสามตัวของเราด้วยก็จะลดนะฮะในส่วนของตัวผู้เล่น ในแดนบุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงนะครับเพราะเขาก็ต้องห่วงสามตัวของเรานะครับถ้าเราเอาทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในแดนตัวเองหมดนะครับนั่นคือเราเท่ากับว่าเราปล่อยให้เขาบุกเราสบายๆนะครับ ยังไงตรงนี้เราก็ พอทิ้งไว้สามตัวนะครับนั่นเท่ากับว่าจะต้องมีผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่สามตัวนะครับที่ต้องตามประกบสามคนของเรา ทีนี้นะครับไล่จากหลังมาหน้านะครับตรงกลางนะครับผมเลือกใช้เป็นลิเบโร่นะครับลิเบโร่นะครับก็ หลายๆคนน่าจะคิดว่าเอ๊ะเวลาผมใช้อะไรในการเลือกแต่ละ role นะครับก็คือเนี่ยครับก็ดูนะครับสำหรับกราฟิกที่ตัวเกมเขาทำมาให้นะครับก็เลือกตามนี้เลยนะครับผมก็ดูนะว่าลิเบโร่นะครับ จะมีการปักหลักอยู่แถวๆตรงกลางนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนที่ขึ้นไปรับบอลช่วยเพื่อนได้ในบางจังหวะนะครับนัดนี้ก็เลยเป็นเลือกเป็นลิเบโร่นะครับส่วนด้านข้างนะครับผมเลือกเป็น No Nonsense Center Back นะครับอ่าทำไมถึงเลือกตัวนี้นะครับถ้าตามกราฟิกก็ปักหลักอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะครับแล้วถ้าตัดบอลได้ก็จะทิ้งบอลออกไปด้านข้างนะครับซึ่งก็สไตล์ของทีมเราก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับดักบอลได้ก็โยนไปวัดดวงกันข้างหน้าเลยนะครับดังนั้นนะครับ สามตัวนี้มันจะเชื่อมไปสู่นะครับสามตัวด้านบนนะครับเพราะว่า ตัวแรกนะครับผมเลือกเป็น Deep Lying นะครับ Deep Lying Forward นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของให้มายืนทางด้านริมเส้นนะครับเพื่อที่รอรับบอลจากนะครับกองหลังของเราที่ทิ้งมาทางด้านข้างนะครับ ดังนั้นสองตัวด้านหน้านะครับผมก็จะให้มายืนริมเส้นทั้งหมดนะครับเพื่อรอรับบอลนะครับส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับก็เลือกเป็น Advanced Playmaker นะครับ ที่เลือก Advanced Playmaker เพราะว่านะครับเขาไม่เติมเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับแล้วก็รอรับบอลเล่นทำชิ่งกับเพื่อนนะครับถ้าเป็น Attack Midfield อ่ะมันจะไปหาพื้นที่ว่างในกรอบเขตโทษเพื่อรอทำประตูนะครับแต่นัดนี้เนี่ยเราเจอแมนยูนะผมต้องการผู้เล่นในตำแหน่งเกมรับให้เยอะที่สุดนะครับก็เลยเลือกเป็น Advanced Playmaker นะครับ ส่วนกองกลางตัวรับสองตัวนะครับผมเลือกเป็น Low Anchor นะครับ Anchor ก็ถ้าแปลเป็นไทยนี่มันแปลว่าสมอนะครับเนี่ยถ้าดูตามกราฟิกนะครับเขาก็ปักหลักป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้ากรอบเขตโทษนะครับ หน้ากองหลังสามคนนะครับรอรับบอลรอตัดบอลนะครับเอาไว้บล็อกลูกยิงไกลด้วยนะครับดังนั้นกองกลางตัวรับทั้งสองตัวนะครับผมก็เลยเลือกเป็น anchor นะครับส่วนวิงแบ็กก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ให้หุบเข้าในนะครับตั้งแต่กองกลางไล่ไปถึงศูนย์หน้าทั้งสามตัวเนี่ยครับผมจะปรับเพิ่มในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือเล่นแบบ pressing นะครับก็คือไอ้ press บอลหนักๆไปเลยนะครับ มาถึงการสั่งประกบตัวผู้เล่นนะครับนัดนี้นะครับ ผมจะไม่ประกบตัวผู้เล่นเยอะนะครับเพราะว่า นักเตะเรานะครับค่าพลังมันน้อยกว่านักเตะแมนยูเยอะครับถึงไปประกบยังไงผมมองว่า ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเพราะตัวนักเตะเราคงสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ประกบไปเยอะๆก็ ไม่มีค่านะครับอืมงั้นก็เลยปล่อยอิสระเข้าไปเลยนะครับผม หลักๆก็มีเท่านี้นะครับสำหรับจุดประสงค์แผนนี้นะครับนั่นก็คือหนึ่งนะครับ มีแดนกลางไว้คอยบล็อกลูกยิงไกลนะครับสองนะครับมีกองหลังสามคนนะครับไว้รอดักบอลที่จะเปิดเข้ามานะครับแล้วก็รอปิดพื้นที่ตรงนี้นะครับสำหรับพื้นที่ว่างตรงนี้ผมปล่อยไว้เป็นตัวล่อนะครับให้แมนยูเขาบุกนะครับตรงนี้นะครับก็ถ้าเขามาบุกตรงนี้นะครับจะโดนที่ซาร์ดเข้ามาบีบนะครับแล้วก็ วิลเลียมลงมาปิดนะครับอ่าก็น่าจะช่วยกันได้สองคนนะครับส่วนด้านบนก็ทิ้งไว้สามตัวนะครับเอาไว้เป็นหมัดเด็ดล้มน็อกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับเพราะระดับของทีมมันต่างกันเยอะครับอย่าพูดถึงชัยชนะเลยครับเพราะว่าโอกาสมันเป็นไปได้น้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้ผมจะพยายามยันให้เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วไปดวลจุดโทษนะครับไปลุ้นเอาชนะจุดโทษมันถึงจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ครับมันมีทางนั้นทางเดียวจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับฟุตบอลคาราบาวครับนะครับ WELLING ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนัดนี้ก็ขนตัวสำรองลงนะครับประมาทกูเหลือเกินนะครับ เป้าหมายของเรานัดนี้นะครับยันสกอร์ครับเสมอให้ได้นะครับ ไม่ว่ายังไงฮะห้ามโดนยิงเป็นอันขาดนะครับคุณผู้ชมครับ พอถ้าผ่านสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแรกนี่เรายังไม่โดนยิงเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะฮะที่เราจะยันเสมอได้นะครับคุณผู้ชมครับตัดมาจังหวะนี้เซอร์กี้โยนมาดอเสร็จ โอกออกมาได้ครับแม็กควายวิ่งไปรับบอล ด้วยกันลูกพ่อ เล่นกันอย่างมีวินัยเหนียวแน่นไว้ที่ซาร์โขกมาให้วิลเลียมครับวิลเลียมทิ้งออกมาอืไม่ถึง แล้วยังไงครับมาลาเซียมาแล้วครับโดนลุมสาม คุกมาชีกอู้หูล้ำหน้าสิครับจังหวะนี้ฮะไม่ล้ำได้ไงครับแอนโทนีฮะ <laughs> มันอยู่ในส่วนหนึ่งของแผนนะครับเป็นไปตามแผนครับเราปิดทางด้านข้างเขาโอเคแล้วครับแอนโทนีครับไปกลางมุ้งรอขนาดนี้ โอ้มันก็ล้ำหน้าสิวะ ตัดมาจังหวะนี้มาเลเซียโยนเข้ามาครับดอเซตยังโขกมาได้ โดนพับสนามบุกอย่างเดียวครับคุกกระชากมาจังหวะนี้หลุดมาแล้วปาดออกหลังไปครับผมโอ้โห ยังช่วยกันดีครับผ่านไปยี่สิบกว่านาทีครับเรายังยัดสกอร์ไว้ได้อยู่นะครับก็สร้างปัญหาให้กับแมนยูทีเดียวนะครับอ้าวอะไรโอ้โหฟรีคิกระยะอันตรายด้วยครับจังหวะนี้เซอร์กี้ปั่นมาโอ้โหข้ามคานออกไปฮะ อ้าวตัดมาครับเราได้ corner บ้างครับวิกเกอร์โยนมาอาร์เตตันโอ้โห นิดเดียวฮะข้ามคานเอ อ้าวเริ่มได้บุกแล้วฮะแอนเดอร์ตันมาที่คอลลิงครับคอลลิงอือหือจะให้จีโบเด้ไม่รู้กันครับแล้วเขาทิ้งมาทางมาลาเซีย มาลาเซียมาให้โอกาฟอร์ม มาติเนสครับมาลาเซีย เราปิดด้านข้างเยอะอยู่ครับคุกช่วยกันลูกช่วยกันแล้วดอเซตยังดักโมงไว้ได้วิกเกอร์อือหือเซอร์กี้โอ้โหยิงไกลครับอือหือข้ามคานออกไปฮะ โอ้โหน่าจะยันอยู่นะครับในส่วนของครึ่งแรกนะยันสกอร์นี้น่าจะยันไว้ได้หรือเปล่าอูไม่ได้แล้วครับโดนสวนมาจังหวะนี้เขากระชากมาอูเทเลอร์ยังได้ครับออกมาที่วิลเลียมวิลเลียมยังไงครับมาที่อาจารย์ไลกี้อาจารย์ไลกี้ไม่มีตัวส่งครับมาที่ทิซาร์ทิซาร์ทุ่ม อาจารย์ไลกี้ยังได้อยู่ที่เทเลอร์มาที่วิกเกอร์ออกมาทางที่คิสเซล่าคิสเซล่าแทงมาให้คอลลิงคอลลิงหลุดมาทางซ้ายจังหวะนี้ยังไงครับพลิกกลับมาที่คิสเซล่าอีกครั้งหนึ่งมาที่โอโกเด้โอ้ จีโบเด้ครับอู้ล้ำหน้าโอ้โห โอ้เสียดายครับโอ้โหมันลุ้นจริงๆอะจังหวะนี้โอ้โหจีโบเด้ครับล้ำหน้านิดเดียวครับโกงกูหรือเปล่าวะ โอ้โห แได้เฮเกอร์ไปหนึ่งครั้งครับคุณผู้ชมครับก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะครับก็ยันอยู่นะครับยังเสมออยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคุณผู้ชมครับโอเคครับกระตุ้นลูกทีมเรียบร้อยครับมาลุ้นครึ่งหลังกันต่อครับในส่วนของแผนการเล่นและตัวผู้เล่นนะครับผมยังไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับเพราะว่านักเตะยังเล่นกันดีอยู่นะก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ไปฮะและโยนมาจังหวะนี้โอกาฟอร์ยังไงครับมาลาเซียปาดมาแอนโทนียิงโมเดิร์นยังรับไว้ได้ครับ ยังช่วยกันรับได้ดีฮะทีมเราครับ จะเป็นไปตามแผนหรือเปล่าฮะจะยันอยู่ถึงแค่ไหนมาติเนสโอ้โหหลุดมาจังหวะนี้แล้วบิลเลียมสกัดออกมาได้ครับ อ้าวได้บอลอื้อหือคอลลิงโดนแย่งอ่ะยังได้อยู่ครับจีโบเด้อู้หูจีโบเด้ช้าไปครับโอกาฟอร์ตัดฟาวครับจังหวะนี้ คอนเนอร์จังหวะนี้ครับเซอร์กี้ครับโยนเข้ามาทิซาร์ยังช่วยโมงได้แล้วยังไงครับเซอร์กี้กระชากมาจังหวะนี้ ยิงออกไปครับผม ลุ้นไง โมเดิร์นทิ้งบอลมาทางวิลเลียมครับวิลเลียมยังได้อยู่กระชากขึ้นมาคนเดียวมาที่อาจารย์ไลกี้แทงมาให้จีโบเด้จีโบเด้มาให้คอลลิงคอลลิงซัดรูอูลำหน้าอีกแล้วครับอู้หู อืม อูยิงเข้าไปสองลูกครับแต่ล้ำหน้าทั้งสองลูกเลยอันนี้ก็ล้ำเกิน โอ้บอกตรงๆครับนัดนี้ก็วางแผนมาใช้ได้ครับยันแมนยูมาอยู่ถึงตรงนี้ได้นะครับก็โอเคแล้วครับแพ้ก็ไม่เป็นไรฮะนัดนี้ครับ อือหือ เจ็ดสิบห้านาทีเจ็ดสิบกว่านาทีผ่านมาครับแอนโทนีกระชากมามาที่มาเลเซีย มาเลเซียมาที่มาร์ติเนสชิปมาโอกาฟอร์หลุดมาจังหวะนี้โมเดิร์นยังรับไม่ได้ครับโอ้โห ยังเหนียวยังเหนียว แปดสิบนาทีแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมสั่งให้ตัวผู้เล่นครับถอยไปตั้งเกมรับให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีโอกาสยันเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับแล้วไปลุ้นจุดโทษ ยังช่วยกันได้ดีครับจีโบเด้มงไม่ได้แล้วก็แทงมาดักกันไม่ได้ครับ เอลเลอร์ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเล่นใจเย็นๆลูกเวลาใกล้หมดแล้วครับ แอเดอร์ตันทิ้งมาจังหวะนี้ไม่มีใครมงได้เอาบอลมาถึงคิสเซล่าครับแทงมาให้คอลลิงคอลลิงกระชากหลุดมามาที่จีโบเด้สักอู้ ไม่เข้า โอ้โห เอาละครับ ทำสำเร็จครับคุณผู้ชมครับอย่างน้อยๆเราก็ยังเสมอศูนย์ศูนย์ในเวลาได้นะครับเพื่อที่จะมาลุ้นเอาชนะในช่วงของดวลจุดโทษนะครับโอ้โหทำได้อะลูกทีมของเราครับถึงแม้ว่านักเตะของเรามันจะกากแค่ไหนนะครับแต่แมนยูก็ยังไม่มีปัญญาจะยิงประตูของเรานะฮะโอ้โห ครับมาลุ้นกันที่จุดโทษครับ ไม่กล้าดูเลยนะครับคุณผู้ชมครับแมนยูยิงคนแรกโอ้โหซัดไปไม่เหลือเลยครับ คนแรกของเราคืออาจารย์ไลกี้นะฮะต้องลุ้นนะ ยิงให้เข้าลูกพ่อยิงให้เข้าลูกพ่อโอ้โห หมดลุ้นเลยครับ หมดลุ้นเลยครับจังหวะนี้ อือหือ คือมัน ยากมากครับที่แมนยูมันจะยิงจุดโทษไม่เข้านะครับโอ้โหอาจารย์ไลกี้แม่งดับลุ้นกูชิบหายเลย โอ้โหคนแรกมายิงไม่เข้าเลยนะฮะของเรา มาครับ ผมต้องพึ่งคุณใสครับแอนโทนีครับยิงออกยิงติดยิงออกยิงติดยิงออกยิงติดโอ้โห เกือบจะได้ โอ้ มาครับทิศาสครับ ทิศาส บิงก็มาซัดเรียบร้อยครับอือหือ ฮานิบาลครับฮานิบาลน่าจะเป็นดาวรุ่งครับตัวนี้มีโอกาสที่จะยิงไม่เข้าครับ ฮานิบาลวิ่งเข้ามาโอ้โห ไม่เหลือสิครับ แหม คนต่อไปของเราต้องเข้านะครับคุณผู้ชมครับ เพื่อที่จะลุ้นต่อนะครับ คนต่อไปนะ เป็นวิลเลียมครับอือหือ เสียดายอาจารย์ไลกี้ครับโอ้โหไม่น่ายิงพลาดเลยนะยิงเบาๆนะ วิลเลียมวิ่งเข้ามาอือหือเรียบร้อยครับ ลุ้นให้แมนยูคนต่อไปยิงพลาดครับ ขอให้แมนยูคนต่อไปยิงพลาดนะครับ ปุ๊กครับ ปกตินะครับถ้าในเกมไอตัวไหนเล่นดีๆเนี่ยมันชอบจะยิงไม่เข้านะครับไอตัวนี้ในเกมเล่นดีด้วยนะครับสำหรับคุกแล้วยิงโอ้โห เรียบร้อยเลยครับตกรอบครับ โอ้ อาจารย์ไลกี้พลาดจุดโทษครับ แต่ก็ ทำตามหน้าที่ได้สุดยอดแล้วนะครับสำหรับนักเตะของเราฮะต้านเขาได้ขนาดนี้นะครับก็ในเวลาเราก็ยันเสมอได้ ศูนย์ศูนย์ นะครับลากยาวมาจนถึงดวลจุดโทษนะครับคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะแพ้จุดโทษไปในนัดนี้ผมก็ภาคภูมิใจกับลูกทีมของผมนะครับทำหน้าที่กันได้อย่างเต็มที่จริงๆนะครับนัดนี้ โอ้ต้องปรบมือให้กับนักเตะของเราครับอื แพ้ยังไงให้เหมือนชนะครับเนี่ยนะเขาเรียกว่าแพ้ยังไงให้เหมือนชนะครับเราเป็นทีมรองบอลทีมที่อ่อนกว่านะฮะโอ้โหเล่นแมนยูจนหัวปั่นได้ขนาดนี้นะครับก็ถึงแม้ว่าจะแพ้ไปนะครับแต่สื่อนะครับก็ยังยกย่องทีมของเรานะครับว่ามี ผลงานอันยิ่งใหญ่มากๆนะครับสำหรับคาราบาวครับในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเสียดายครับเสียดายฮะอุตส่าห์ยิงเข้าไปทั้งสองลูกนะครับแต่โดนจับล้ำหน้าแต่ลูกแรกอ่ะลูกแรกอ่ะ มันล้ำนิดเดียวฮะของจีโบเด้ที่โมงเข้าไปมันล้ำนิดเดียวจริงๆฮะโอ้โหไม่รู้ว่าโดนโกงหรือเปล่านะครับ ก็ต้องชื่นชมฟอร์มคนนี้นะครับโมเดิร์นนะฮะตัวฟอร์ม super save นะครับจนได้ man of the match ในเกมที่แล้วนะครับ ก็ชมเขาหน่อยนะครับ ก็สำหรับแผนนี้นะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าปิดเกมแมนยูได้อย่างอยู่หมัดจริงๆนะครับช่วยกันวิ่งไล่วิ่งปิดกันได้ดีนะตามแผนที่วางไว้จริงๆนะครับแถมมีหมัดเด็ดเอาไว้สวนด้วยนะครับก็แค่ไร้โชคเท่านั้นจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับนัดนี้ โอ้ย พอเลยฮะอือหือ กะว่าจะได้สร้างประวัติศาสตร์เอาชนะแมนยูเข้ารอบต่อไปสักหน่อยฮะอดสร้างประวัติศาสตร์เลยนะครับ อาจารย์ไลกี้นะครับที่ยิงจุดโทษพลาดในนัดที่แล้วนะฮะก็เป็นนักเตะอินเดียนะครับ ก็เล่นอยู่กับเรามานะครับน่าจะสองฤดูกาลแล้วนะครับก็เป็นนักเตะกำลังสำคัญของเราด้วยนะฮะมีฟอร์มการเล่นโดยรวมถือว่าดีทีเดียวนะครับก็แค่ยิงจุดโทษพลาดนะครับมันเป็นเพียงแค่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแค่ครั้งเดียวนะครับคงไม่สามารถมาตัดสินความดีทั้งหมดที่เขาเคยทำมาได้นะผมก็จะให้เขาเล่นเป็นกำลังหลักของสโมสรเราต่อไปนะครับผมกลับมาเล่นในลีกครับเจอกับเชตเทิลแฮมทาวน์นะครับไม่ว่าใครหน้าไหนเราก็ต้องตบ ตบ ตบทุกทีมให้กระจายเลยนะครับคุณผู้ชมในลีกไม่กลัวใครอยู่แล้วครับผมโอ้โหสาเสมอแมนยูมาได้นะ มาโลนี่ฮะโยนเข้ามาโคบี้สวอโคกต่อมาแล้วอุดรเสร็จครับโคกเข้าไป โอ้โห บูมครับยิงไกลจังหวะนี้ฮะ มอโยนยาวๆมาไม่ถึงคอลลิงครับเทเลอร์ตัดบอลไม่ได้ออกมาทางวิลเลียมครับวิลเลียมยังไงวิลเลียมทิ้งมาไม่ถึงแคนนอนได้อยู่แล้วคอลลิงโอ้โห จบเกมครับก็เอาชนะไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมฟอร์มก็ยังร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับนัดนี้ออกมาเยือนเลคแฮมครับทีมอันดับที่ยี่สิบเอ็ดครับพวกทีมหนีตายนี่น่ากลัวสุดๆครับไว้ใจไม่ได้ฮะโอ้โห งานหินสุดๆครับผม อู้อู้อู้นั่นไง นั่นไง โดนไปแล้วครับ อาจารย์ไลคลี่กระชากขึ้นมามองแล้วแทงมาทางซีแมนครับซีแมนเปิดเข้ามาคอลลิง โอ้โห บิ๊กเกอร์ครับบิ๊กเกอร์เปิดมาคอลลิงได้โคกโอ้โห จบเกมครับเสมอกันไปสองประตูต่อสองครับเอาจริงๆนะครับสำหรับเลคแฮม ถ้าพวกมึงเล่นกันดีขนาดนี้พวกมึงไม่สมควรที่จะเป็นทีมหนีตกชั้นมึงต้องมาลุ้นแชมป์กับกูไอ้เหี้ยแม่งเล่นดีเกิน ก็นะครับ ถึงจะเสมอไปนะครับแต่เราก็ยังนำอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แข่งไปทั้งหมดสิบสี่นัดนะครับมีอยู่สามสิบสี่คะแนนนะครับส่วนอันดับที่สองออกฟอร์ดนะครับแข่งไปสิบหกนัดมีอยู่สามสิบสองคะแนนนะครับเราแข่งน้อยกว่าและยังนำอยู่สองคะแนนด้วยกันนะครับ ส่วนคนนี้ครับยังฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องนะครับสำหรับคอลลิงนะฮะก็แนวโน้มสำหรับคอลลิงผมว่าสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้สบายๆนะครับสำหรับคอลลิงประเด็นสำคัญคือว่าฤดูกาลต่อๆไปเราจะสามารถรั้งเขาไว้อยู่กับทีมเราได้หรือเปล่านะครับ ส่วนใครที่ถามหาจาเดนวิลเลียมแล้วก็เจ็บตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลนะครับเพิ่งจะหายเจ็บกลับมานะก็เพิ่งให้ลงเล่นนัดที่แล้วนะครับฟอร์มก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเหมือนไม่ใช่จาเดนวิลเลียมคนเดิมที่เรารู้จักนะครับคนที่ยิงจนเป็นดาวซันโวของเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับยังหาฟอร์มนั้นไม่เจอนะครับสำหรับจาเดนวิลเลียมนะครับสำหรับ part นี้นะครับก็ยันเสมอแมนยูได้ ศูนย์ศูนย์ นี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับก็เอาไว้มาติดตามกันต่อ part ต่อไปนะครับว่าสถานการณ์ของทีมจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตอนนี้นะก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ครับ bye bye ลาไปก่อนครับ